สวัสดีค่ะ วันนี้ยาตาพามารู้จักกับ ทับทิมนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ที่ย่าเอาเมล็ดมาปลูกเองเลยนะคะ คือซื้อมาจากห้างเป็นพันธุ์อินเดียที่มีเม็ดสีแดงเข้ม รสหวานจัดนะ เป็นทับทิมนำเข้า แล้วนำเมล็ดมาเพาะนะคะ ก็ได้เยอะเหมือนกันแบ่งปันกันไปปลูก ทีนี้ที่ย่าปลูกก็จะมี อยู่สามแบบนะคะ ที่งอกขึ้นมา คือเมล็ดสีแดง สีชมพูอ่อน สีชมพูเข้มนะคะ อันนี้เป็นต้นที่ เอาเมล็ดปลูกนะคะ นี่คือไม่ค่อยเอาใจใส่ต้นเขาก็จะไม่ค่อยโตนะคะ ต้นที่ได้มานี้ ก็จะมีสามลักษณะนั้น แต่ลักษณะที่เหมือนเดิมที่สุดก็คือเมล็ดนิ่มรสหวานนะคะ รสหวานจัด แล้วก็เมล็ดนิ่มเคี้ยวกินได้หมด จะไม่เหมือนพันธุ์จากจีนหรือว่าในเมืองไทยเราซึ่งจะมีเมล็ดที่แข็งมากนะคะ ถ้าเป็นเมืองไทยเรานี่เมล็ดจะแข็งมาก แต่ตัวนี้นี่เมล็ดนิ่มเคี้ยวได้หมดเลยนะ เนี่ย ตั้งแต่พ้นหนาวมาคือไม่ได้รดน้ำเลย ใบก็จะร่วง พอได้น้ำปุ๊บเขาก็จะติดดอกเลย ถ้าเราให้น้ำต่อเนื่องเขาก็จะติดผล แต่ถ้าหยุดให้น้ำดอกก็จะร่วงนะคะ ดอกร่วงหมด อันนี้คือรอบก่อนฝนมาครั้งแรก ก็ติดผลต้นหนึ่งสามลูกสี่ลูกนะคะ บางต้นก็ติดลูกเดียวก็มีนะ เพราะว่าย่าจะขยายพันธุ์เฉพาะต้นที่มีเมล็ดสีแดงเท่านั้นนะ คือตอนออกมาปลูกเนี่ย พวกนี้จะเป็นกิ่งตอนทั้งหมดนะคะ ต้นแม่เนี่ยจะเหลือไว้ประมาณสี่ต้นนะคะ สี่ต้นก็จะมีผลอยู่ สามลักษณะนะคะ อย่างต้นนี้นะ เม็ดจะเป็นสีชมพูอ่อนๆ ฉะนั้นลูกอ่อนขึ้นมาใหม่ก็จะมีสีเขียวนะ พอแก่ขึ้นมาหน่อยนึงก็จะออกเป็นสีแดงๆนะคะ นี่แต่แดงไม่เยอะนะ ตัวนี้นี่ เพราะว่าเนื้อข้างในเขาก็จะเป็นสีชมพูนะ แต่ถ้าสมมุติว่าจะเป็นสีแดงเนี่ย เปลือกของเขาก็จะมีสีแดงเข้มนะ ต้นนี้เป็นสีชมพู เราไปดูต้นที่เขา จะเป็นสีแดงกันนะคะ ซึ่งส่วนมากย่าก็จะตอนเอาต้นที่มีสีแดงนั่นแหละ เอาไปปลูกนะคะ เนี่ย อย่างต้นนี้นะคะ เนี่ย ลูกเขาเปลือกของเขาจะมีสีแดงตั้งแต่เล็กๆเลยนะ จนกระทั่งแก่นะคะ เนี่ย ต้นนี้นี่ย่าเพิ่งตัดแต่งกิ่งข้างล่างออกไปนะคะ สองต้นนี้เนี่ย รอบนี้นี่คิดว่าจะรดน้ำเอาไว้นะ รดน้ำให้เขาติดลูกนะคะ เนี่ย ย่าก็ปลูกไว้ สองปีแล้วนะคะ นี่คือปลูกไว้แบบว่าไม่ค่อยจะเอาใจใส่สักเท่าไหร่ อย่างต้นนี้นี่ค่อนข้างจะใกล้น้ำหน่อย ก็เลยโตเป็นกิ่งตอนเหมือนกันนะคะ เนี่ยเป็นกิ่งตอนเหมือนกัน ถ้าหากว่าเราให้น้ำเขาสม่ำเสมอตลอดเนี่ย เขาก็จะติดลูกให้เรากินตลอดทั้งปีเลยนะคะ เนี่ย คือโตขึ้นมาหน่อยนึงเขาก็จะติดดอกติดผลนะ ติดไปเรื่อยๆสำหรับทับทิมสายพันธุ์นี้นะคะ เนี่ย นี่อย่างตรงนี้นี่เห็นไหมคะนี่ เป็นพันธุ์สีแดงเม็ดจะสีแดงสำหรับต้นนี้เป็นกิ่งตอน เห็นไหมคะ ลูกเล็กๆเขาก็จะมีสีแดงเนี่ย และดอกเขาก็กำลังจะขึ้นมาเยอะเลยนะ ถ้าให้น้ำต่อไปเรื่อยๆนี่เขาก็จะติดดกมากนะคะ เนี่ย ตัวนี้ยังไม่ตัดแต่งกิ่งข้างล่างนะคะ ส่วนมากย่าก็จะเล็มกิ่งข้างล่างออก เพราะว่าทับทิมนี่เขาจะมีหนามนะคะ ถ้าพุ่มทรงพุ่มหนาเกินไปนี่ ก็จะลำบากนะคะ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่เอากิ่งตอนเอามาปลูกนะคะ เนี่ย ก็เริ่มจะสวยนะ เริ่มจะติดดอกนะ ทีนี้เรามาชมผลของเขาเนี่ย อันนี้ยังไม่แก่นะคะ ยังมีรสอมเปรี้ยวอยู่ เมล็ดก็ยังเล็กอยู่นะคะ เนี่ยที่ย่าเอามาให้ชมเนี่ย อยากจะเอามาให้ดูเปรียบเทียบดู อันนี้มีอยู่ สองพันนะคะ ส่วนตัวสีที่สามนี่ไม่ค่อยมี ไม่มีลูกแก่นะคะ ก็เลยเอามาให้ดูไม่ได้นะ เนี่ย อันนี้จากสองต้นนะคะ นี่จากสองต้น เป็น พันธุ์ที่น่าปลูกนะคะ สำหรับทับทิมเนี่ยน่าปลูกมาก นอกจากจะ ประดับได้ยังเป็นสมุนไพรยังกินได้นะคะ ย่าก็แนะนำให้ปลูกกันเลยนะคะ เนี่ย วันนี้ย่าพามาชมทับทิมกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าย่าก็จะมีพืชหลายๆอย่างมาให้ชมนะคะ วันนี้จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ